สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราก็พบกันในวันพุธที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2566 ดิฉันอนุภาศรีรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ปรับตัวลดลงค่ะ เนื่องจากไม่ค่อยมีปัจจัยใหม่นะคะ เข้ามาหนุนตลาดมากนัก แล้วก็บ้านเรานะคะจะเข้าใกล้วันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ ส่งผลให้วอลุ่มเทรดก็บางตาลง อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อช่วงสายๆค่ะ กระทรวงพาณิชย์ก็ได้รายงานอัตราเงินเฟ้อนะคะ หรือว่า CPI เดือนมีนาคม 66 ขยายตัว 2.83% ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ ซึ่งดีกว่าที่ตลาดคาดว่าจะขยายตัว 3.2 ถึง 3.3% เช้าวันนี้นะคะดัชนีตลาดหุ้นไทยปิด 1,583.33 จุดค่ะ ลดลง 10.72 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.67% นะคะ มูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ 26,125.04 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท COM7 จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น COM7 นะคะ ในวันที่ราคาหุ้น COM7 ค่ะ ขยับลงในวันนี้นะคะ โดนเทขายค่ะ โดยจากการสำรวจนะคะ ภาคเช้าที่ผ่านมา COM7 นะคะ วิ่งขึ้นไปสูงสุด 29.50 บาทค่ะ ลงต่ำสุด 27.25 บาท ก่อนที่จะมาปิดเทรดในภาคเช้า 27.50 บาท ลดลง 2.25 บาท หรือว่าคิดเป็น 7.56% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายเข้ามานะคะ 702.84 ล้านบาท ด้านบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยนะคะ ได้มีการออกบทวิเคราะห์ถึงหุ้น COM7 นะคะ โดยคาดว่ากำไรสุทธิของ COM7 ในระยะสั้นยังไม่น่าตื่นเต้นค่ะ ขณะที่กำไรระยะยาวโดยเฉพาะในแง่ของการขยายธุรกิจ จะเป็นปัจจัยหลักที่ต้องเฝ้าติดตาม ทั้งนี้นะคะได้แนะนำคงคำแนะนำถือค่ะ ราคาเป้าหมายสิ้นปี 66 ประเมินไว้ที่ 37 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะบล. KGI ประมาณการกำไรสุทธิของ COM7 ในไตรมาสแรกนะคะ ไตรมาสที่ 1/66 ไว้ที่ 800 ล้านบาทค่ะ เติบโต 2% year on year นะคะ แต่ว่าจะลดลง 12% Q on Q ค่ะ คิดเป็น 23% จากประมาณการกำไรสุทธิเต็มปี กำไรเติบโต year on year จากยอดขายเติบโตแข็งแกร่ง หนุนจากการขยายสาขาร้านเป็นหลักนะคะ ขณะที่กำไรที่ลดลง Q on Q ก็เป็นเพราะปัจจัยตามฤดูกาลค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยนะคะ ได้มีการออกบทวิเคราะห์ในก่อนหน้านี้นะคะ แนะนำซื้อ COM7 นะคะ ราคาเป้าหมายคงเดิมที่ 40.30 บาทค่ะ ประมาณการกำไรสุทธิหลักที่ 3.7 พันล้านบาท บวก 11.6% year on year นะคะ ขณะที่ประมาณการอัตรากำไรขั้นต้นในปี 66 ที่ระดับ 13.4% ยังมี upside เนื่องจากบริษัทมีเป้าหมายที่จะเพิ่มรายได้จากอุปกรณ์เสริมที่เป็น House Brand ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอัตรากำไรสูงค่ะ โดย COM7 เพิ่งเข้าซื้อกิจการร้านค้าอุปกรณ์เสริมภายใต้แบรนด์ BB Phone นะคะ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 106 สาขาและเป็นร้านค้าที่ทาง COM7 จะเน้นขายอุปกรณ์เสริม House Brand 5 ยี่ห้อค่ะ ไปดูนะคะ มุมมองของผู้บริหาร COM7 บ้างนะคะ นายณรงค์ศรีวรรณวิทย์ค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสายงานการขายและธุรกิจค้าปลีก COM7 ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าในปี 2566 นะคะ ได้ตั้งเป้าหมายรายได้จะเติบโตอีกไม่ต่ำกว่า 15% จากปีก่อนค่ะ เนื่องจากภาพรวมอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน IT และเทคโนโลยีเติบโตขึ้น มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ และแบรนด์น้องใหม่เข้ามาสร้างสีสัน โดยเฉพาะตลาดสมาร์ทโฟนที่เฟื่องฟูค่ะ โดยสินค้ารุ่นใหม่ที่เปิดตัวนะคะ ได้แก่ Samsung Oppo Vivo รวมไปถึง Honor เข้ามาเสริมพอร์ต ขณะที่ผลกระทบการปัญหาเรื่องการสินค้าขาดแคลนด้วยนะคะ โดยเฉพาะ iPhone 14 ก็กลับคืนสู่สภาพปกติเรียบร้อยแล้ว สนับสนุนให้ยอดขายในไตรมาส 1 ปีนี้มีทิศทางที่ดีต่อเนื่องจากปีก่อนได้ค่ะ อีกทั้งในปี 2566 นะคะ จะเป็นปีที่ COM7 โฟกัสการขยายกลุ่มธุรกิจสินค้ากลุ่ม Accessory นะคะ โดยเปิดตัวสินค้า House Brand ภายใต้ชื่อว่า Blue Box Tex Pro Q Plus Fox และ King Kong นะคะ เพื่อสอดรับกับไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ เสริมความสามารถในการทำกำไรให้เติบโตยิ่งขึ้นนะคะ ก็ติดตามนะคะทั้งความเคลื่อนไหวบนกระดานหุ้นค่ะของหุ้น COM7 นะคะ แล้วก็ภาพรวมของการเติบโตของธุรกิจในปีนี้ด้วยค่ะสำหรับ COM7 ค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากกันวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com แล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram เช่นเคยนะคะ รับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามสวัสดีค่ะ